สวัสดีครับพบกับผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถจากทางค่าย Mercedes-Benz นะครับวันนี้เป็น S-Class ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นะครับคันนี้ความพิเศษคือได้เป็นตัว เอส ห้าร้อย นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถแท้นะครับได้เป็นโฉม facelift แล้วคันนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับไมล์เพียงแค่แสนสองนะครับคันนี้ไมล์แท้ยังได้เป็น option ตัวนอกครบๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับภายนอกเนี่ยก็คือรถเดิมๆเลย ไฟหน้านะครับเป็นลักษณะเหมือนตาเหี่ยว คันนี้เจนเนี้ยก็เลยได้ฉายาว่าโฉมตาเหี่ยวนะครับไฟหน้าแบบนี้ คันนี้ไฟหน้าโคมไฟหน้าก็ถือว่ายังใสอยู่นะครับ ล้อแม็กเดิมๆ คันนี้มีการเปลี่ยนจากถุงลมนะครับเป็นโช้คแล้วแต่ว่าโช้คเนี่ย เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเปลี่ยนมาประมาณ แปดหมื่น บาทเต็มระบบเลยต้องบอกว่ารถอาโช้คเนี่ย ขับดีมาก มีความ firm แน่นกว่าถุงลมนะครับเวลาเรา maintenance เนี่ยราคาถูกกว่าถุงลมเยอะเลย สำหรับใครที่กลัวถุงลมนะคันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ option ที่ได้นะครับหลังคาซันรูฟ หายากนะครับ คันนี้เป็นตัวยาวนะเป็น เอส ห้าร้อย แอล ตัวยาวนะครับ หายากมากแล้วคันนี้เป็นรถแท้นำเข้าแบบสามสองนะครับ ไม่ใช่รถจดประกอบไม่ใช่รถวางเครื่องนะครับ ใครที่หาบอดี้ตัวสองสองศูนย์เก็บสะสมนะครับผมว่าคันนี้เก็บได้นะครับมีอนาคตแน่นอนเพราะรถมีน้อย น้อยมากๆเลยด้วยนะครับนะครับ เอส ห้าร้อย ไฟท้ายตัวนี้เป็น facelift แล้วนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้ เงาไฟท้ายนะครับสวยเลย ให้ดูฝั่งนี้นิดนึงแล้วกัน เนี่ยครับ <coughs> ไฟท้ายเงาไม่มีแตกลายงานเลย ถือว่า ไมล์กับสภาพเนี่ย สมเหตุสมผลครับ บอดี้ก็สีเดิมๆเลยนะครับ คันนี้เป็นกระจกสองชั้นนะครับ ทั้งหมด ภาษีคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับต่อให้แล้วเป็นปีหกเก้า ใช้ได้เลยนะครับ กระจกนะครับคันนี้ยังเป็นกระจกเดิมรอบคันอยู่นะครับตาเบนซ์ เนี่ยครับด้านซ้าย นะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับแต่ว่าก็จะเป็นอาการประจำรุ่นเลยกระจกมันจะเป็น กระจกสองชั้นนะครับพอเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ กระจกเดิมนะครับ ด้านขวานะครับกระจกเดิมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่โลโก้เบนซ์นะครับ ฝั่งคนขับอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว test ประตูดูดกันนิดนึงนะครับ อ่า ฝั่งขวานะครับ โอเค ฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปิดลงนะครับ ฝาท้ายก็ดูดนะเนี่ยครับ ปึ๊บอ่า หลังซ้ายครับ หน้าซ้ายครับ อ่าประตูดูดใช้ครบทุกบานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับคันนี้ภายในที่ผมบอกนะครับเป็นสีดำอันนี้ก็คือยังเป็นภายใน เดิมๆอยู่เลยนะครับ หนังเนี่ยเดิมหมดเลยเนี่ยครับหนัง Nappa มันก็จะเป็นหนังดูเรียบๆแบบนี้นะครับ แผงประตูก็ยังเดิมๆอยู่นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงกลางนะครับที่เท้าแขนกลาง ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รีโมท นี่เปิดอย่างนี้นะครับ ก็ข้างล่าง ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ แบบนี้ ตรงนี้จะเป็น ที่วางแก้วนะครับนี่กดอย่างนี้ปุ๊บ ใช้ได้จริงนะ เก็บ กดลงไปกึ๊บ ปิดตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นที่ใส่เศษเหรียญนะครับเก็บใส่ของกระจุกกระจิก อ่า ลายไม้นะครับตรงกลางเนี่ยยังสวยอยู่เลย เนี่ยครับลายไม้ยังเงาอยู่เลยนะครับ คันเกียร์อันนี้เป็นเกียร์จุดเก้า เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับอันนี้ปรับเป็นบวกลบ ขับเป็น manual ได้เป็น Tiptronic ได้นะครับ แอร์นะครับอันนี้แยกสองโซน เนี่ยครับคันนี้ต้องบอกว่าแอร์ฉ่ำมากแอร์หนาวมาก แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกทั้งสองฝั่งง่ายจอ อันนี้เป็นจอเดิมเลยนะครับแต่ว่า จะเป็น อาการประจำรุ่นเลยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจอ แต่คันนี้เครื่องเสียงที่ได้มามันไม่ดังนะครับ อาจจะต้องไปไล่เก็บงานเองนิดนึงนะครับผมก็ไม่รู้มันเปิดยังไงเหมือนกันต้องไปเล่นดูนะ ถัดขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก เซ็นทรัลล็อก หัวหมอนหลังนะครับ อันนี้โช้คตอนเป็นถุงลมมันก็จะปรับเป็นแบบสปอร์ตเป็นอะไรได้นะครับ เนี่ย ปรับตรงนี้ได้ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์คันนี้ เซ็นเซอร์ถอยนะครับหน้าหลังใช้ได้นะครับม่านหลังไฟฟ้า ใช้ได้นะครับ test ให้แล้ว ไฟฉุกเฉิน ช่องแอร์นะครับคันนี้ช่องแอร์เนี่ยสวยเลยนะครับทุกช่องเลยไม่มีแตกเลยอาการประจำรุ่นของ gen เนี้ย พวกที่เป็นพลาสติกต่างๆเนี่ยมันจะกรอบแตกง่ายมากๆเพราะว่า มันเป็นพลาสติกเอ่อรีไซเคิลยุคแรกนะครับแต่เนี้ยช่องแอร์แน่นเนี่ยครับ ตรงนี้แน่นนะครับทุกช่องเลย ไม่มีเกาะแตกเลยนะครับ ที่ปรับเบาะนะครับ อ่าเบาะคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าหน้าหลังที่ปรับเบาะก็จะอยู่ตรงประตูมี memory มาให้นะครับ memory เนี่ยมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็เป็นเบาะอุ่นนะครับเนี่ยใช้ได้นะเบาะอุ่น แต่ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะ ฝั่งคนขับก็เหมือนกันนะครับอันนี้ เบาะอุ่นนี่ก็เป็นพวกสวิตช์ปรับเบาะนะครับปรับกระจกกระจกพับเก็บ ได้นะครับใช้งานได้ เนี่ยครับ ปรับไฟฟ้านะครับใช้งานได้หมดเบรกมือคันนี้จะอยู่ที่เท้า นี่ครับเบรกมืออยู่ที่เท้าปลดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับคันนี้มีไฟแบบออโต้มาให้แล้วนะครับ คันนี้กระจกก็เป็นกระจกเดิมหมดนะครับหลังคาอันนี้หลังคาสลูปนะครับ ออปชันนี้ก็หายากนะครับ อันนี้ใช้งานได้ก็จะมีม่านปิดเปิดอย่างนี้นะครับ สลูปใช้งานได้นะครับ นี้ม่านบังแดด โอ้ ไม่กล้าไปเปิดเลย <laughs> ตรงนี้ อย่าไปเปิดเลยเนาะมันชอบแตกนะครับอืมฝั่งนี้เปิดได้นะโอเค ก็ถือว่าภายในเดิมๆนะครับเบาะหน้าหลังเดิมๆแผงประตูเดิมๆอันนี้คือรถเดิมๆหมดเลยนะครับมาที่ผมก็มาสภาพนี้เลยเนี่ยครับหนังพวงมาลัยยังเดิมๆอยู่เลย มีริ้วรอยตามการใช้งานแต่เนี้ยผมจะเก็บเดิมไว้ให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ อยากให้เห็นสภาพที่ว่า ไปเดิมๆเลย แต่ว่าสภาพเนี่ยดีนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะ ด้านหลังกันครับ มาดูห้องโดยสารนะครับทางด้านหลังกันต้องบอกว่าคันนี้นะครับ อ่า legroom เนี่ยเหลือเป็นศอกเลย เนี่ยครับเหลือแบบเยอะมากนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น S-Class แล้วก็คันนี้ยังได้เป็นตัวยาวด้วยนะครับพื้นที่ legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆแต่ headroom ก็ ไม่เยอะครับประมาณสัก หนึ่งกำปั้นได้นะครับ headroom เพราะว่ารถเนี่ยหลังคามีขนาดที่อาจจะเตี้ยนะครับ ออปชันที่ให้มานะครับคันนี้เบาะนะครับปรับได้ สามารถเอนได้แบบนี้เลยนะครับ ปรับเอนได้มีม่าน ประตูนะครับด้านหลังมาให้ม่านหลังไฟฟ้ามีให้นะครับใช้ได้ปรับกลับก่อนปื๊ดนี่ แอร์ตรงเสา B นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยแอร์ตรงเสา B มีให้นะครับ แอร์หลัง แอร์หลังเนี่ย เนี่ยปรับความแรงได้เป็นหน้าจอเลยนะครับแล้วก็เนี่ยปรับได้สุดเลย แรงมาก ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับเนี่ยแยกกันซ้ายขวาเลย เอาอุณหภูมิไม่เท่ากันก็ได้ แล้วเนี่ยพอเราตั้งไอ้ตรงนี้ขึ้นมามันจะเป็นลมแอร์นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นท่อแอร์ ถือว่าเย็นเลยนะครับดีมากๆเลยเป่ารองเท้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ อ่า อันนี้นะครับเป็นกระจก นี่ครับเป็นกระจกสามารถส่องหน้าได้เลยครับมีไฟมาให้ ใช้ได้นะครับ แหนทั้งสองฝั่งเลย มีที่ตรงเนี้ยที่คล้องนะครับ อาจจะคล้องเสื้อหรือคล้องอะไรเงี้ยของได้เลยนะครับ ก็ให้ความสะดวกสบายนะครับ เท้าแขนคันนี้เท้าแขนมีขนาดที่ผมว่าพอดีมากๆเลยนะครับตำแหน่งที่วางกับ ขนาดนะครับเนี่ยตำแหน่งพอดีมากๆเลยนั่งเอนตัวได้นะครับ แล้วก็ มีที่วางแก้วมาให้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ คันนี้ก็คือแบบเบาะด้านหลังอะไรเงี้ยเดิมหมดเลยนะครับ สภาพเก่าเก็บนะครับ ต้องบอกว่าสภาพแบบนี้หายากมากๆเลย ตรงนี้ครับจะมีเดี๋ยวนะ เนี่ย ปกติมันจะแตกหมดแล้ว <laughs> เนี่ยครับปึ๊บ อืม เนี่ยครับ ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ นี่ นี่ก็เป็นที่จุดบุหรี่ อยู่ตรงนี้ โอเค สภาพดีครับ ไม่มีแตกกาบบันไดอะไรเงี้ยครับ สวยหมดเลย กาบบันไดหน้าหลังทั้งสี่บานนะครับ สวยหมดคันนี้นะครับ คิ้วขอบยางยังสวยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลย คันหน้านะครับ เดิมหมด สติกเกอร์อยู่ครบ เนี่ยครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สองฝั่ง คิ้วขอบยาง ไฟหน้าสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ คิ้วขอบยาง ยางนะครับ ยางขอบไฟหน้าสวยนะครับ <coughs> ให้ดูโครงสร้างนะครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะครับ นี่ยังเป็นของเดิมอยู่เลยนะครับ ถือว่าเก็บรักษาสภาพเนี่ยได้ดีจริงๆครับเนี่ยครับ แผงจิ้งหรีดนะครับ คันนี้ยังสวย คิ้วขอบยางเนี่ยครับ ยาง เบ้าโช้คนะครับ เบ้าโช้ค ตัวถัง ซ้ายขวานะครับ เดิม เนี่ยครับ โช้คนะครับ อันนี้ที่เปลี่ยนมา เปลี่ยนมาจากที่นี่เลยนะครับ เปลี่ยนโช้คมาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ถือว่า ทำมาจบมากๆครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ เครื่องเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง วี แปด แปด สูบ ห้าพัน ซีซี นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันว่าเครื่อง วี แปด ห้าพัน เป็นแบบไหนครับ เนี่ยครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตอนเช้าสตาร์ท เครื่องนิ่งนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ ความร้อนคันนี้ ประมาณสัก เก้าสิบ นะครับ ความร้อนนี่ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ฟังนิดนึงครับ เนี่ยครับเสียงเครื่องตัว วี แปด ห้าพัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ทางด้านท้ายกัน คันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ ฝาท้าย อ่า <coughs> ไฟฉุกเฉินนะครับ ยังอยู่ อาจจะให้ดูด้านบนก่อน เนี่ยครับ พลาสติกต่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ สวยนะครับ คิ้วขอบยางนะครับ ยังสวยพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับ สวย เดี๋ยวมาดู อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ห้องเก็บสัมภาระ มีขนาดที่ไม่ค่อยลึกมากนะครับ แต่ว่ากว้างนะครับ คันนี้ แบ็คไลท์พรมต่างๆ เดิมๆสวยนะครับ นี่ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ เนี่ยครับ ชุดแม่แรงเนี่ยครับ เครื่องมือ คันนี้ต้องบอกว่าครบจริงครับ ปกติมันก็จะไม่ค่อยอยู่ละไอ้พวกเนี้ยจะชอบหายไปแม่แรงยังอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตัวถังด้านในนะครับ สติกเกอร์เพจอยู่ครบ เนี่ยครับเนี่ยครับ แบตอยู่นี่ ปั๊มลมอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยครับ พื้นสวยเดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ สวยหมดเรียบร้อย ปิดนะครับ กดปึ๊บ แบบนี้ อ่า ฝาท้ายดูดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับตัว ดับเบิลยู สองสองศูนย์ กันนะครับ คันนี้ที่บอกนะครับ โช้คเนี่ยเปลี่ยนเป็นไม่ใช่ถุงลมแล้วนะครับ เป็นโช้คแล้ว ซึ่งผมว่าข้อดีเนี่ยคือมันก็ดูแลรักษาเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนหรือ service ถูกกว่าถุงลมเยอะมากนะครับ แล้วก็การทรงตัวเนี่ยผมว่ามันมันแน่นหนึบกว่า ถุงลมมันจะออกแบบว่านุ่มๆลอยๆโยนๆหน่อยนะครับ เครื่องตัว เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ตัว ห้าพัน เนี่ยแปะ วี แปด อัตราเร่งดีมากครับ จ้ำลูกระนาด แทบไม่รู้สึกเลย เนี่ยถนนในซอยนะครับ ค่อนข้างจะขรุขระเลยเนี่ย แต่ถือว่าเก็บเสียงเก็บรอยต่อถนนดีมากนะครับ เพราะว่า S-Class ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เสา เอ ดี นะครับ เวลาเราเนี่ยออกจากซอย เวลาเราอย่างเงี้ยทำได้ดีเลยครับ อัตราเร่งดีต้นดีเนี่ยครับ จะมาแบบนุ่มๆ ไม่ได้กดแล้วแบบแรงแบบกระชากนะครับ มันจะมานุ่มๆ แน่นๆ คันนี้เป็นเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ ต่อเกียร์เนียนมากเนี่ยครับ ต่อเกียร์แทบไม่รู้สึกเลยครับ นุ่มมาก การเก็บเสียงดีมากนะครับ กระจกสองชั้น คันนี้ก็จะได้เป็นหลังคาสลูปด้วยนะครับ เวลาเปิดเนี่ยถือว่าห้องโดยสารก็จะดูโล่งโปร่งขึ้นอีกเลยนะครับ ถือว่า คันนี้นี่สภาพเนี่ยเก่าเก็บเลยนะครับ หายากแล้วก็ขับดี ใครหารุ่นนี้นะครับ เก็บ สะสมหรือใช้งาน ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับ สภาพดีมาก ราคานะครับ คันนี้ผมเปิดไว้ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มาลองขับมาดูสภาพได้ รับรองว่าชอบแน่นอนครับ ห้องโดยสารเนี่ยภายในก็เดิมๆหมดเลยนะครับ รถขับดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ซันรูฟใช้งานได้ปกติไม่มีรั่วซึมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกแพลตฟอร์มของ Way Auto ไว้ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ Way Auto ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับ เราจะมีรถสวยๆมาให้ดูกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ